สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ ในมาตราตัวสะกดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดอะไรกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ท่องโลกภาษาไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบคุณครูลูกโป่งในรายการท่องโลกภาษาไทยอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ จิ๊กจิ๊ก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ข้างหน้าเรานี่เหมือนปราสาทของเจ้าหญิงนิทราที่เราเคยดูในการ์ตูนเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้า นี่คือซาโตเดอยูเซ่หรือที่รู้จักกันในนามปราสาทของเจ้าหญิงนิทรา ตั้งอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำลัว ประเทศฝรั่งเศส
สวยจังเลยนะคะ
แล้วมีปราสาทหรือพระราชวังที่ไหนอีกไหมครับเนี่ย
มีจากข้าวปุ้น ปราสาทหรือราชวัง ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งก่อสร้างสำหรับเจ้าขุนมูลนาย ข้าราชการ เหล่าเศรษฐี ในปัจจุบัน ปราสาทที่ตั้งอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ คือของที่ระลึกจากอดีตเมื่อหลายร้อยปีมา เช่น ปราสาทนอยชวานสไตน์ แคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมันค่ะ
ว้าว สวยจัง
หรือปราสาทบรานในโรมาเนีย ที่มักถูกเรียกว่าเป็นปราสาทของแดร็กคูล่าไงจ๊ะ
โอ้โห ดูสวยแต่ลึกครับ วังเวงยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกเลยครับ จิ๊กจิ๊ก
แล้วในบ้านเรามีปราสาทไหมคะครูโปง
มีจ้ะแป้งร่ำ ในประเทศไทยก็มีปราสาทสวยๆเหมือนกันนะจ๊ะ
ที่ไหนครับ
พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่อยู่ในวัดพระแก้วไงคะ
บ้านเราก็มีปราสาทสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ
จริงด้วยครับแป้งร่ำ
เมื่อกี้ครูได้ยินเด็กๆพูดถึงคำว่าปราสาทและคำว่าชาติ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าคำว่าศาสตร์และคำว่าชาติ มีเสียงพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดใดที่เหมือนกัน งั้นเราลองมาสะกดคำแล้วให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดตัวใด ป ร อา ปรา
ป
ปร
ร
รออาปลา
ส อา ท ศาสตร์
ส
สออา
อา
ทอ
ทศาสตร์
ศาสตร์
ปราสาท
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 ไหนเด็กๆลองบอกครูสิคะว่าคำว่าปลามีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีครับ
เก่งมากเลยค่ะแล้วคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราใดจำได้ไหมคะ
แม่กอกาครับจิ๊กจิ๊ก
เยี่ยมมากเลยค่ะข้าวปุ้นเอาไป2 นิ้วเลย
ศาสตร์มีเสียงดอเด็กสะกดค่ะ
ใช่แล้วค่ะเสียงดอสะกดอยู่ในมาตราใดคะ
แม่กดค่ะ
แม่กดครับ
ต่อไปเรามาสะกดคำว่าชาติกันนะคะ ชอ อา ตอ อิ ชาติ
ชอ
ชอ อาตอ
อาตออีชา
อิชาติ
แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่าชาติมีเสียงใดเป็นตัวสะกด
ชาติมีเสียงดอเด็กสะกดค่ะ
อยู่ในแม่กดครับจิ๊กจิ๊ก
แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะท้ายตัวใดที่อยู่ในแม่กดบ้าง
มีคำใดบ้างคะ
มีคำใดบ้างครับ
งั้นเรามาลองฟังเพลงกันดูนะคะ ฉันนั้นคือแม่กดตำรวจจดหมดกระดาษกวาดบ้านให้สะอาดโทรทัศน์พลาสติก กาชาดดาษดาปรากฏมาอย่ายุกยิก อาฆาตอาตุกติกพิชิตสิทธิ์อีกบุตร ออกเสียงกดท้ายคำอย่าลืมนำให้จำจด การปราชชาติโสรสคือแม่กดจดจำเอ่ย ร้องเพลงจบแล้วคราวนี้เด็กๆลองบอกพยัญชนะที่สะกดอยู่ในแม่กดสิคะว่ามีพยัญชนะตัวใดบ้าง
มีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า
ดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอฤษีสอสาราและสอเสือครับจิ๊กจิ๊ก
เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะ งั้นเรามาหาคำที่สะกดด้วยพยัญชนะท้ายเหล่านั้นกันคนละหนึ่งคำค่ะ
อำนาจค่ะครู
เก่งมากเลยค่ะแป้งร่ำ เรามาอ่านแจกลูกคำกันนะคะ อ อำ อำ
อ
อ
อำอำ
อำอำ
น อา จอ นาด
น
นอ
อา
อาจอ
จอ นา
นา
อำนาจ
อำนาจ
อำนาจ อูฐครับ
งั้นเรามาแจกลูกคำคำว่าอูฐกันนะคะข้าวปุ้น อ อู ถอ อูฐ
อ
อ
อู
อู ถอ
ถอ อูฐ
อูฐ
เราเข้าไปชมข้างในปราสาทได้ไหมคะ
ได้จ้า งั้นเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะ วันนี้เด็กๆคงได้ความรู้กันไปไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ คราวหน้ามาติดตามกันใหม่ว่าเราจะไปท่องโลกภาษาไทยที่ไหนกัน แล้วคุณครูจะมีอะไรมาฝาก แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ